สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีข่าวน่าสนใจมากๆนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับกับค่ายยานยนต์รายใหญ่ ของโลกนะครับแล้วก็อนาคต Tesla จะกลับมา เอาด้วยกับ Bitcoin หรือเปล่านะครับเป็นหนึ่งจุดเชื้อเพลิงที่สำคัญในโลกของ bull run Bitcoin เลยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับคิดว่าข้อมูลหนักที่ได้รวบรวมมาในวันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับก่อนที่ไปดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับสำหรับอีเวนต์ใหญ่ปลายปีนี้นะครับ Blockchain Genesis Thailand นะครับนะก็จัดที่ 3 ย่านมิตรทาวน์นะครับในวันที่ 11 ถึง 12 นะครับก็เข้าไปร่วมงานร่วมอีเวนต์กันได้นะครับบัตรตอนนี้ที่ขายอยู่เนี่ยเห็นราคา 200 บาทนะก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันละกันนะครับเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆกันได้นะครับมีคนดังๆไปงานนี้เพียบเลยนะเพื่อนๆนะก็ใครที่อยู่กรุงเทพนะครับหรือว่าใครที่อยากจะเข้ามาร่วมงานก็อย่าลืมดูข้อมูลด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับวันที่ 11 ถึง 12 พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูตลาดคริปโตโดยรวมในณขณะนี้กันก่อนละกันนะครับก็ถือว่าเริ่มแดงๆขึ้นมาหลายๆตัวในณขณะนี้นะครับลงไป 5% 6% ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวย่อลงมาเนาะหลังจากที่ Bitcoin พัมขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องรอดูว่าการย่อในครั้งนี้เป็นการย่อเพื่อไปต่อหรือไม่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Dollar Index กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าทำ New High นะครับทำจุดสูงสุดใหม่ที่ราคา107 ดอลลาร์นะครับสูงที่สุดในรอบ 322 วันในณขณะนี้นะครับนะความแข็งของเงินดอลลาร์ตอนนี้สูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็หลายๆคนจะพอรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์มีความแข็งสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆก็มีโอกาสหรือว่ามีแนวโน้มที่จะร่วงนั่นแหละนะครับซึ่งถ้าเราดูเวลาที่บิตคอยน์ลงมาเนาะเวลาที่บิตคอยน์ลงมาตั้งแต่ตอนปี 2021 เนี่ยดอลลาร์ก็พุ่งขึ้นมาทะยาน to the moon เลยนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์เริ่มอ่อนนะครับ บิตคอยน์ก็พัมขึ้นมานะครับก็ต้องรอดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าดอลลาร์ชักเริ่มที่จะพัมขึ้นมาแรงมากๆนะครับแต่บิตคอยน์ถามว่าลงเลยไหมลงแรงไหม ยังไม่ลงนะครับกลับกันค่อนข้างสูงขึ้นมาด้วยในณขณะนี้นะครับหรือว่า Bitcoin จะชักเริ่มไม่ค่อยสนใจ DXY แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราดูก่อนหน้านี้เนาะที่ Bitcoin เนี่ยราคาประมาณสัก 20,000 ต้นๆนะครับ 20,000 ต้นๆตอนนั้นเนี่ย DXY อยู่ที่ 105 นะคือสูงมากนะที่ 105 นะครับแต่ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ต้นๆแล้วก็รอบนี้ DXY อยู่ที่ 205 หรือว่า 207 แต่ Bitcoin ไม่ได้ต่ำเหมือนกับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับหรือว่ายกโลนั่นแหละก็ต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงนะครับหลังจากนี้แต่ที่แน่ๆถ้าเราดูนะครับสกุลเงินต่างๆถ้าเทียบกับดอลลาร์ที่ผ่านมานะครับ10 ปีน่าจะสังเกตได้เลยว่าโอ้โหยับยุยี่จริงๆนะเพื่อนๆนะหลายๆประเทศเนี่ยลดลงไป 80% 90% 70% ก็ไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับถือว่าหลายๆประเทศก็กากระอ่วนเหมือนกันกับในเรื่องของ เงินดอลลาร์นะครับแต่ถ้าเราดูก็พี่ไทยของเราสุดยอดเลยนะไทยนี่คือถ้าเทียบกับเงินดอลลาร์10 ปีที่ผ่านมา ลบแต่ก็ไม่เยอะนะคือแบบอยู่ต้นๆของโลกอะถ้าพูดกันตามตรงนะครับถือว่าไม่ค่อยจะ ยับสักเท่าไหร่นะครับนะถือว่าแข็งมากๆสำหรับเงินบาทเราแต่ตอนนี้ก็โอเคอ่อนถูกต้องไหมก็ดอลลาร์ไปขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ถือว่าช่วงหลัง10 ปีที่ผ่านมาเราทำได้ดีกว่าที่อื่นเยอะมากๆนะครับแต่ถ้าเราดูนะฮะ แต่ถ้าเราดูเขียวๆตรงจุดๆนี้เพื่อนๆเขียวๆตรงจุดๆนี้คืออะไรฮะ Bitcoin นะครับเพื่อนๆนะถ้าเทียบกับเงินดอลลาร์เนี่ยบวกขึ้นมากว่า 21,369% นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ แล้วแต่มุมมองแล้วกันเนาะว่า Bitcoin จะยังไงนะครับแต่ก็ถ้าเราเปรียบเทียบ10 ปีย้อนหลังถือว่า Bitcoin ใช้ได้เลยนะครับรวมถึงนะครับถ้าเราดูในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับจะสังเกตได้เลยว่า Bitcoin ทำได้ดีกว่า asset class ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ US Treasury นะครับ Gold นะครับ SPY นะครับในขณะนี้หุ้นสหรัฐเองอะไรเองก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยจะดีมากมายนักถ้าเทียบกับ Bitcoin Bitcoin พัมขึ้นมากว่า 9.7% นะในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าดู ทอง แล้วก็หุ้นต่างๆเนี่ยโอ้โห ไม่ค่อยจะสวยเลยนะครับถือว่า Bitcoin ช่วงนี้มีอาการแปลกๆอะไรหรือไม่นะครับที่มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นในณขณะนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข่าวดีกันบ้างนะครับจากทางญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆก็ล่าสุดทาง Honda นะครับก็จับมือนะครับผมกับทางบริษัทที่ทำในเรื่องของ Payment นะครับอย่าง FCF นะครับเข้าใจว่าน่าที่จะเป็นสัญชาติแคนาดานะก็ถือว่าจับมือกันนะครับในการที่จะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะใช้คริปโตในการที่จะเข้ามาซื้อ รถ Honda ได้นั่นเองในการทำ Finance ต่างๆนะครับนะก็จะรองรับในเรื่องของ Bitcoin Ethereum Binance XRP Dogecoin ก็ว่ากันไปนะครับถือว่าเต็มที่เลยนะครับก็ต้องรอดูว่าข่าวนี้หรือว่ากรณีคล้ายๆแบบนี้ค่ายยักษ์ใหญ่ที่มารับเหรียญคริปโตในการทำ payment เนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นหรือว่าทำให้มันจริงจังมากกว่านี้ได้หรือไม่แต่ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบการจับมือกันแล้วก็ยังไม่ได้มีการใช้งานจริงๆอะเนาะแต่ก็ต้องรอดูว่ามันจะจริงแล้วก็ เริ่มใช้จริงๆเมื่อไหร่นะครับซึ่งถ้าใช้อย่างแพร่หลายก็อาจที่จะทำให้คริปโตถือว่าได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้นมากไปกว่านี้นะครับนะเพราะว่าเหรียญต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าราคาลงมา 80-90% เนาะยกเว้น Bitcoin คือแข็งแกร่งมากๆนะฮะแต่ถ้าเป็น altcoin เนี่ยเรียกได้ว่ายับจริงๆนะครับต้องรอดูว่าหลังจากนี้ หรือว่า bull run ในรอบหน้าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเราพูดถึงในการรับเหรียญคริปโตต่างๆ ในการซื้อสินค้าเนี่ยหรือว่าซื้อรถเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้นะครับในช่วงตอนปี 2021 ที่ Tesla ประกาศออกมาว่ารับ Bitcoin นะครับหรือว่าสามารถใช้ Bitcoin ในการซื้อ Tesla ได้เนี่ยตอนนั้นราคา Bitcoin ก็พัมขึ้นมา ไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับเพื่อนๆในขณะนั้นนะฮะก็ต้องรอดูว่าคุณอีลอน มัสก์จะกลับมารับ Bitcoin ได้เมื่อไหร่นะครับนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ราคา Bitcoin ก็พัมขึ้นไปแรงเพราะว่า Tesla ซื้อ Bitcoin ด้วยถูกต้องไหมหรือว่าเอา Bitcoin ไปเป็นอยู่ใน balance sheet นะครับแล้วก็รับ Bitcoin ด้วยนั่นแหละนะครับซึ่งหลังจากที่ราคาพุ่งไปไม่นานก็ Tesla ประกาศออกมาว่าจะไม่รับ Bitcoin นะครับเพราะว่า concern ในเรื่องของการใช้พลังงานต่างๆนั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าไม่รู้เป็นเกมการเมืองหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ผมคงจะตอบไม่ได้นะครับแต่เขาก็กังวลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ Bitcoin เนี่ยใช้พลังงานในการทำธุรกรรม ที่เยอะนั่นเองนะครับแต่ล่าสุดเพื่อนๆมีข่าวดีนะฮะออกมาเนาะขอบคุณข้อมูลจากทางแบร์ไตด้วยนะครับบอกว่ายุคของนักขุดสายเขียวเมื่อการขุดบิตคอยน์ใช้พลังงานสะอาดตอนนี้เกินกว่า 50% แล้วนะครับถือว่าเป็นในจุดที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า Tesla กังวลว่า Bitcoin คือใช้พลังงานเยอะถูกต้องไหมไม่รักโลกประมาณนั้นนะฮะ ตอนนี้เกิน 50% ใช้พลังงานสะอาดแล้วเป็นไปได้ไหมว่า Tesla จะรับ Bitcoin หลังจากนี้นะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ BlackRock เองที่ถือว่าเป็นรายใหญ่แล้วก็มีความกังวลในเรื่องของ ESG หรือว่าด้านสภาพแวดล้อมที่เยอะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่า จะ เทเงินหรือว่าจะ allocate เงินบางส่วนมาที่ทาง Bitcoin เพราะว่า Bitcoin ชักเริ่มรักโลกแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอดูไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่ Bitcoin ได้ Spot ETF หรือไม่นะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากัน หรือว่าเขาซื้อกันไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะไม่มีทางรู้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Microsoft กันบ้างนะครับเห็นมีข่าวหลุดจากใน Twitter นะครับจริงมากน้อยแค่ไหนก็ต้องไปว่ากันนะครับถือว่าเป็นข่าวลือเนาะที่ Microsoft อาจที่จะเข้ามาลุยในเรื่องของตลาดคริปโตหลังจากนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดมีหลุดออกมาว่าอาจจะเพิ่มกระเป๋า Crypto Wallet ไปในเครื่อง Xbox รุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางสยามบล็อกเชนกันด้วยนะครับอนาคตถ้ามาจริงๆนะก็จะส่งผลให้คนเล่นเป็นร้อยๆล้านคน ต่อเดือนเนี่ยสามารถจะใช้ Crypto Wallet ได้นะครับอาจจะเอาไปซื้อของในเกมโอนเงินให้กับคนในเกมอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับนะขอให้มาจริงๆแล้วกันนะน่าจะเป็นอีกหนึ่งเชื้อเพลิงที่ดีในการ START ตลาดกระทิงก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆนะอันนี้ก็รอดูนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของราคาบิตคอยน์กันบ้างนะครับในขณะนี้ก็ CDC Action Zone ก็อยู่เหนือศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่า MACD ขออภัย MACD อยู่เหนือศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะครับ MACD ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนใช้ในการดูนะครับก็เยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ในขณะนี้ราคา บิตคอยน์เนี่ยก็ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย200 EMA ไปได้เรียบร้อยแล้วในขณะนี้นะครับถือว่ายิ้มได้เลยนะก็ เอาไว้แบ่งเขตแดนนรกเขตแดนสวรรค์นะครับถ้ามันอยู่ต่ำกว่าเส้น 200 เนี่ยบางทีก็เสียวๆเหมือนกันว่ามันจะลงไปหรือเปล่านะครับอารมณ์เหมือนช่วง bear run ก่อนหน้านี้ที่ราคาบิตคอยน์เนี่ยต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 แล้วก็ลงมาเรื่อยๆเลยเนาะแต่ในขณะนี้ดูเหมือนจะไม่อยากต่ำนะฮะดูเหมือนอยากจะขึ้นสูงก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะอยู่เหนือเส้น 200 ไปได้อีกนานมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้ามันจะเป็นตลาดกระทิงจริงๆถ้ามันจะมาจริงๆเนี่ยยังไงแล้วมันก็จะต้องอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 200 เหมือนกับในช่วงก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับถ้าหากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนกันโดยเสมอมานะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ